มื้อใดบ่ได้กินปลาร้านี่ มันบ่เป็นตาอยู่แรงเด้อค่ะพี่น้องขา มาเด้อค่ะ กราบสวีดัสเอ้ยบ่แม่นสวัสดีจ้าลูกเพจฟ้าใส Channel มื้อนี้นะคะฟ้าใสก็สิพาพี่พาน้องค่ะ มากินตำบักหุ่งหมูทอดกันจ้า มื้อนี้ฟ้าใสนี่ลงทุนเฮ็ดเองเลยเด้อค่ะ มาเลยค่ะ หลังจากเฮายำบักหุ่งเรียบร้อยแล้วเฮาก็ยั่วยั่วยั่วใส่ปลาแดกใส่อันผงนัวของเฮานะคะ บักเผ็ดบักถั่วหมู่หั้นล่ะค่ะยั่วเข้าไปเลยค่ะพี่น้องคะก็ได้ผักบุ้งมากินแกมนำเด้อจ้าอุ้ยเบิ่งติล่ะ อย่าให้มันเหลือติดโคกเด้อค่ะพี่น้อง ควาดเอาให้มันเบิดเลยจ้าพี่น้องค่ะ มาเด้อนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง skill การตำบักหุ่งจานนี้นะคะ คือกินสามคนนี่เบิดแองแซงเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะก็จะมากินตำบักหุ่งนี่แหละค่ะพี่น้องคะให้เบิ่งจ้าหลังจากเฮานะคะตำเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะวันเสาร์วันเสาร์ไม่เหงาหรอกเธอพูดแล้วพี่น้อง มีได้ข้าวปุ้นมานำจ้า กินตำบักหุ่งต้องมีข้าวปุ้นเด้อหรือว่าบ่มีมีแต่ตำบักหุ่งก็กินได้คือกันนะล่ะค่ะ นี่สุดแซ่บของมันนะคะ ก็คือต้องใส่มือค่ะพี่น้อง เป็นคือฟ้าใสบ่คันบ่ใส่มือนี่ก็ก็สิกินบ่แซ่บนะคะ มันบ่ส่วงอะนะอืมบักหุ่งนี่คือกรอบแห้งนะคะจำปลาร้าบัวบัวเลยค่ะพี่น้องคะนี่ฟ้าใสก็ได้อันผักบุ้งที่เก็บมานะคะ ปลูกเอง <laughs> อยากจะบอกว่าปลูกเองก็แซ่บอยู่เด้พี่น้อง ปลูกเองกินเองนะคะ ปลูกใส่กระถางนะคะ มันก็เกิดให้อยู่ดอก มันถึงว่ามันจะบ่งามนะคะ ก็ มันก็พอได้เฮ็ดอยากเฮ็ดกินค่ะพี่น้องคะบักพริกนี่สิบหน่วยค่ะพี่น้อง โอ้ยตาย ตอนนี้กินไปแล้วนะคะ กลับมาผ่าคลิปนี่น้ำลายยังไหลเลยค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้าเอาพันพันผักบุ้งใส่แล้วบัดนี้ นี่เอาคำอยากง่ายๆเลย โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ คอมหมอกคอมเมนต์นะคะ กดไลค์กดแชร์พูดคุยกันคือเก่านั่นแหละจ้า อันมามาแซ่บๆนำกันนี่แหละเนาะผู้ใดอันผู้ติดตามใหม่ก็ขอบคุณหลายหลายค่ะ พี่น้องคะระดับที่สี่สิผ่านแล้วเด้ออยากผ่านไวๆอันระดับที่สี่นี่ อยากรู้ว่าต่อไปนะคะเพิ่นสิให้เฮ็ดอีหยังต่อนะคะ คุณ Facebook มาจ้าอืมเบิ่งจากหน้าฟ้าใสนี่คือฟินแห้งกินกับหมูทอดนะคะ หมูทอดก็ทอดเองค่ะ พี่น้องคะกินกับหมูทอดนี่คือ the best มากเลยนะคะ มาเด้อจ้ามากินนำกัน